ของเรา เราไปพาเดินเดินดูหน่อยนึงอะรถไฟอโศก เผื่อว่า ใครมา คือมันจะมีสามจุดเชื่อมต่อกันอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ Airport Link รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็ด้านนู้นจะเป็น อีกจุดหนึ่ง อีกจุดตรงนี้จะเป็นรถไฟ รถไฟอโศกนะครับโอ้แต่ว่าตรงนี้รถรถเยอะมากเลยอะ ทำไมรถตรงนี้ติดจังเลย นี่แถวๆเนี้ย ขี้เกียจข้าม รถเยอะ อ๋อนู่นตรงนู้น เป็นจุดรอรถอยู่ตรงนู้น คน โอ้ยรถเยอะมาก เนี่ย อันนี้เป็นที่จอดรถ อ๋อเป็นที่จอดรถของรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ เนี่ย มาอีกหนึ่ง มาจากอันนั้นคือมาจากสนามบินนะครับ ข้างบนเป็นรถไฟฟ้า Airport Link นะฮะใต้ดินเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็ตรงข้างหน้าของเรานี่เป็นจุดรอรถไฟอโศกนะครับ นี่เลยอโศกนะฮะก็ตรงนี้จะเป็นของรถไฟ รถไฟธรรมดานะครับ เป็นขาออกขาเข้าจะอยู่ด้านหน้านะครับคือถ้าสมมติว่ามาจาก ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะจอดฝั่งนู้นแต่ว่าถ้าออกจากในกรุงเทพจะไปต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมารอกันฝั่งนี้นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับ Airport Link ด้านบนนะครับด้านหน้าแล้วก็ M เอ็ม อาร์ ที จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ไปลงประตูหนึ่ง ก็จะมีแบบนี้ไง ขบวนต่างๆ หัวตะเข้กรุงเทพ สามแปดศูนย์หัวตะเข้กรุงเทพสามแปดสี่ฉะเชิงเทรากรุงเทพสามเจ็ดสองปราจีนกรุงเทพสามแปดแปดฉะเชิงเทรากรุงเทพสามเจ็ดแปดหัวตะเข้กรุงเทพนะฮะ อืม แล้วก็มีแบบสองเจ็ดแปดกบินบุรีกรุงเทพสองแปดศูนย์อรัญประเทศกรุงเทพสามหกแปดฉะเชิงเทรากรุงเทพสามเก้าศูนย์ฉะเชิงเทรากรุงเทพสองแปดสองกบินบุรีกรุงเทพแล้วก็สองแปดสี่ภูตาหลวงกรุงเทพสองเจ็ดหกอรัญประเทศกรุงเทพ อ๋อนี่เขามีป้ายบอกรอรถไฟได้ที่ชานชาลาฝั่งตรงข้ามเข้ากรุงเทพก็คือไปด้านนู้นอันนี้คือไปต่างจังหวัดนะฮะ ผมก็จะรอกันอยู่ตรงนี้ เต็มเลย คือมัน ไม่เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นสถานีรถไฟนะครับเขาเรียกว่าเป็นที่รอรถไฟ หรือว่าจุดจอดรถไฟ อโศกนะครับถ้าใครจะมาก็คืออาจจะ search คำว่าจุดจอดรถไฟอโศก จุดรอรถไฟอโศกอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้า search เป็นสถานีรถไฟบางทีเดี๋ยวมันจะไปสถานีรถไฟฟ้าอโศก ที่อยู่ตรงสี่แยกอโศกอยู่ตรงแบบนู้นมันจะเป็นคนละที่นะ อันนี้คือ ที่รอรถไฟอโศกมันจะอยู่ใกล้ๆกับ Airport Link เชื่อมต่อ เขาจะบอกไปลาดกระบังฉะเชิงเทราอรัญญประเทศบ้านพัทยาบ้านภูตาหลวง แต่ว่ารถไฟจะมาตอนไหนไม่รู้ ต้องรอ เดี๋ยวรอดู คิดว่าอีกไม่นาน แต่ว่ารถเยอะจริงรถแน่นจริง อู้คนก็รอเยอะอยู่เหมือนกันนะ ให้ดูบรรยากาศนะครับ คนรอไปต่างจังหวัดกัน ส่วนมากเขาจะไปอันนี้กัน ฉะเชิงเทรา โอ้คน โอ้รถก็ติดมากไปเดี๋ยวรอรถรออีกทีหนึ่งนะครับว่ารถไฟเขาจะมากี่โมง ตอนนี้ห้าโมงสิบนาที แต่ว่ารถไฟยังไม่มา ห้าโมงสิบ คนก็ อันนี้คือที่เห็นไกลๆตรงนู้นสีชมพูนะจะเป็นตึกใบหยกนะครับ ประตูน้ำก็ไม่ไกลแล้วนะทุกคนจริงๆอ่ะสามารถที่จะ นั่งรถไฟไปเอ้ยนั่งรถไฟฟ้าไป ประตูน้ำได้ ไปสีลมสีลม ประมาณนี้เดี๋ยวรอรถไฟ ทุกคนรถไฟมาแล้ว นี่เดี๋ยวเรารอ รถไฟเข้ามาช้าๆเพราะว่า โอ้โหดูรถคันนั้น คืออยู่กลาง แล้วก็ ไม่ขยับไปไหน ถ้ารถไฟมาเร็วนี่ไม่ได้นะเนี่ยเพราะว่ารถไฟมาเร็วนี่คือกลาง กลางลำเลยเดียว มา เริ่มมาแล้ว รถไฟต้องมาช้าๆเอาแล้วมันก็ไม่ขยับไปไหนมาไหนเลยนะคันนั้นอะ ขยับไม่ได้หรือว่ายังไง นิ่งมาก เป็นประเทศที่รถไฟต้องรอ รถไฟต้องรอ รถธรรมดา อ่าเนี่ย เรือ คันนั้นน่ะ เห็นนะ อ่ะพี่ก็คือ พี่ก็คือ ของเขาขยับไม่ได้ข้างหน้าติด เดี๋ยวรอ รอดูกัน โอ้ อ่าขยับแล้ว มอเตอร์ไซค์ก็ข้ามฉ่ำเลย โอ้โหมอเตอร์ไซค์ก็โอ้โห โอ้โห นะ มาแล้วมาแล้ว เย้ อ่าตอนนี้คนคนก็ขึ้นอันนี้ จุดรอรถนะฮะ รถไฟฟ้า ดูตอนนี้คนกำลังขึ้น อ๋อเป็น กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ ไปฉะเชิงเทรา กรุงเทพฉะเชิงเทรา จริงๆคนที่อยู่ฉะเชิงเทราก็มาสามารถมาทำงานได้นะเพราะว่า เอ่อเห็นคนอยู่อยุธยาอยู่อ่างทองเนี่ยเขาก็นั่งรถไฟมาทำงานกันนะ แต่ว่าควรจะเป็นรถไฟสมัยนี้คือคือมันเป็นรถไฟอันนี้ รถไฟธรรมดาก็ได้อยู่เพราะว่ามันราคาไม่ไม่แพงนะแต่ว่าถ้ามันเป็นรถไฟธรรมดาทุกคน มันจะมีกลิ่นมันจะมีกลิ่นของเหล็ก คือถ้าตอนขามาทำงานน่ะ แล้วคือได้กลิ่นเหล็กทั้งวันมันก็ไม่ได้ ขากลับไม่เท่าไหร่เนาะขากลับไปแล้วก็ไปอาบน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วรถไฟไทยก็ควรจะติดแอร์เนาะ คือเป็นชั้นสามไม่เลยแต่ว่าก็ติดแอร์ไปเถอะ มันจะได้แบบว่าสบายๆนี่ จะเดิน จะเดินทางนะ เดี๋ยวลองดู อ่าไปเลย ไปเลยไม่ขึ้นแล้ว เราไม่ขึ้นนะ แต่ว่ามีคนขึ้นอยู่ เอาเร็วเร็วพี่เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน อ๋อก็ต้องมาขึ้นขั้นละด้านหลัง รถไฟเตือนแล้วทุกคน รถไฟเตือนแล้วรถไฟเตือนแล้ว ปรึ้น นี่พี่เอาขาออกมาข้างนอกดินั่นนะ เอาแล้วมายืนตรงขั้นสุดท้ายเดี๋ยวมันร่วงงั้นน่ะ โอ้โห ระวังนะร่วงมานะ อ่าไปแล้ว ไปไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ yes อันนี้คือ ที่หยุดรถ ไปแล้วเราก็ ประมาณนี้นะครับอโศกนะฮะ